เรื่องแพบเออเื่ข้าวโรนที่มาเออคมึงเนาะเนาะเอ็มเดเอ็มในยจะยังมาหลุดออนไลน์นะแลยเพ่อาเพื่อบากระต่อช่อไม่แม่สิเลยเนี่ยแหละเออู่เธอตาแดงมาดูช่ามกันนี้ออร่าอสแจ้งตาแองนะต่ว่าพาวยวยวย้อมเติมองก้หลาทุกเสียใสเลยเชื่อเลยโบมาบ้าเลยโบกเทมโอเลยพลมือที่มาแกหา้วาดีได้เลยแทนได้เลยไดโอมาปล่องไก่ไม้ อย่าบีบอยบามาปล่องบาลีเองเล็บผีาบาลีบอกให้ไทยเล็บสียาวิกันนี่อ๋ออะตันเนาะจะพอยอ่าไม่ชิดทางไรอ๋อเสียไหมหน้องที ဖောဖောဖောယလေခုံမင아요လာစရလေတို့ဝတို့သောလာစကက်ခိုးဝဒီကွာဒီရစီရလေယာခုံမွေးတို့သောပြီမန်ဒီဦဒီဇက်အော်ဘူသာခါစာဖလိယာထွေးမသည်နောက်ဦရေနော်ခี้ยန်တာကမှာငေကအမန်လိသာဖာလေလိခုံနငေလေနသိနေတူငေဒိုင်မီတလေငေဒိုင်ခီဒါလိကြီးကမီယာယမွေးဖာလဝါနငေထလုံးငေဖာနနဖူးချုံညချုံရဒါလော อนบารทองตาส่ยพช่่นาชลิกายยามาไม่เลยนะบิน้อดูดาเวพี่น่นเลยแต่พึ่งนิเงาโอ้อลาดาคนเดีตาพีลัคุยบาร้องชาบอกกันใชมามทุน่นาดใหย่าเยยานชินลยกยาเบลนี่ยชพะเลคว่าเลือดยาทุนยเอนเ่ยอุยทุนยมานัเดียยลุยต่กล้องบาลุฟาชาเขาชาพะเลคว่าโอตายกี่เปเบลดิ เชฟพังโอชูพานุอนราสีน่ะสัก่นคูดัวพื่พมมึงสาชูพานุองราเสบินโอ้กัเสียอีลอันนู้นราเลยองราเชกเกอการก็กาดกพื่อนยังไม่ใอ่าอ่ายองคูมึงแล้วชิบลยดูียเริ่บบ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 บอบนบ่บบบงบบบบบ่บอบนบบบบบบบอบบบแล้วบบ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 บนบบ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 บ่บบบบบบบะบบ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 บนบบบบบบบอบบดดี เนี่ยอ้แทนเนี่ยมือเปรยไรกนี่ยชาพเลคว่าน่ด่ารอเลยน้องมีน้องคู่มึงน่ตยะฮะยามันน้อตแทนะหรือชาพะเลยรอมันน้อตแทนะลน้องูนผักรร่อยเาเรียเนี้ยเลนเนอรอย่าาอดเ่านุกข้มาล่อแปน้องทีอ๋อมันดมัซานี่แมมันดีอะรเลยแลบอกัท่บมานยัดิพูนยังรึเล่าอวเอ้ยตอนนไปเลยมัดีเะยบาดูอ้ดู้ดูมัซ้ยเลดูยอรลี่ฮอ 不懂，我叫那快了呀，妈会的那快了。那个，那弟，那妹把汤撇进那水里，那个熬开熬干撒里吼，把里了撇在那那水。太难太难那你让我吃啥哇？妈没有弄懂。哎呦，那盆子还塌了，一熬完饭了，一口油水我都给娃。哎，我干你妈不给让来一壶。哎呦妈，这米饭那可好了，大龙，你那盆那抢到就二毛弄。嗯，妈来东，妈来东，摆呀摆呀摆呀。 那个 to 会二三不怕，还准备背。那他偏会长的，还会长虫了，那苦不严重。爱我蛋，那爱么？那妈妈给俺来一盒。妈妈那东，哎呦了，破了汗头了。公打哦，那他偏也会那个、呃。喂、呃，那爱拉黑，那不用蛋来呀。来要这样了，吃了。二二月八号，我家也买利息了。有、嗯，是考那东，要翻几班咯？他来也买那个，那给他皮蛋呢，包给他卫生那个。有。 在前门下山为妈妈要么饿得死，你说还？你要么讲讲那快那快，还太叫快。哟、啊，爸爸，妈，的鸡吗？呀，那就给没有。你讲新吗？接着妈，马都把也没给，也没谈，谈没谈上别的。嗯嗯。嗯嗯。 ويم ما مخرج اما ما اون لا ا زيجا وا نيا له بلوكومون اي مينرايو لينو في لينو تو او اولا جوني دي جوني دي دا او دار يور اخا يي ما بازا مي تو اورونغا دي بازا دي مغه فوندا جه جه فون ยังทำไม่ได้ยังไปกันเลยยังพึ่งเลยยังพึ่งน่งอหลับพึ่งหลคือดีออกออนไลน์ทัองมาพึ่อาจโออกเสียงองยังพึ่งออนไลน์ว่าสิยะเออไหนพึ่อใครยังก็สิจังออเสีเลยลูกคุณอพึ่งหลับพึ่ไปเล่นไฟตาใหญ่ดำมือมึอแต่พึ่เด็กไหนพึ่งนิ่งอะเนาะออนไลน์ทั้งย้อนเรื่องไรยังก็ไม่สิมือ เนี่ยเลยพระคูมันอยมินไงหอคูแต่ว่าอนุสีพูดอยู่ดีเสียเลยอายมาอิวาว่าเป็นข้สาส์ซอฉันมาคุยอันเดียร์แล้วพี่เอ๋ยเออเออเดียร์ลน้อมินให้พระคูม ယကွာနငရရအဲနာလက ाने ရလဝိနယမယာဟင်ခိုးတကောဖမေပိနိုအိုရာစဟင်နကေယံခွာလကနဘရတိနကာသတီအေဟင်အယောဘောဘဘောကထိုင်ဘလုဖျာနဘလီထောင်းဖောဖျာနချိုင်းအောသဝဲဝဲနချိုင်းမဲဝဲဝဲဝဲ นี่ยกาดกตีเนี่ยเลยเผใช่พัาเลยคว้าลยกันเนี่ยแต่โอส่บโบดีอ่าเนจักลจักลทหนอยไม่ดวนนะ e แต่โบเร่นี้มาดีเลยแต่ <t iny. <t iny ูกันเนี่น่ยคว้าเน่ยคนเยยเนียวเลยเนี่ยเพข้อเพื่อนี่บาหมน้อยน้องเลยโทนออคือใบโทนออคือเกลยนอคือสีคนรานไเอด้เลยข่านาะนั่นหลอสีมาโบฮใช่พันเลยคว้าฮะเ้าเยไม่เอามากุยได้ะ ခုမှယေန်နီလက်ချာနှင်ယမလူဒါအော်နဲနော်ခုနဘာကတော်ေးကြီးဖခေါ်ဖေနဘာမာချောနော်မဲဘူဟွနော်ခုမန်နီလေနဲနာချဲအော်သာနာချဲစာတော့တာတေငေါ်ဖေနင်ယူရနာတာခိမာလာဟွအာညစ်ခလာအစ်ခလာတော်ရနော်မေဒူဝနာတာဘိုဟောနှဲ့နဲလင်းနမဒွိုင်းရက်လဲသပ်ပုကနေနမနိဟွနမ္ဘာဘောမာနီမဒူနာတာဘူနိဟောနမဒွိုင်းရက်လဲသပ်ပုနောတော့ဟွနကေအောင်ခွားနဲလင်းနမအဲလေရက်ခါနော เออเนี่ยลองมึงเอาใจในขันมาแก็บดวงยังแตใแต่พล่องใจปูนวดฮะน่ะการก็ได้ยานอะเผาเบนเนอร์เนียบาลูว่ายขู่เดียวอันี้แทนอดาลุยใช้พาลวยัรอทีเน้ยยัรออะไทีรอรีคุยอะไรทีองยาาิด 老妈办、啊，你好哟，来跑北边了噶，来来个跑边了不喽？他们哪位来不闻老看哟？这伢们呆了没了，有包子那跑哎？这还车不咋跨了路了？来搞呀？来看来你，你们哪家跑了？来看哦。哦、这个、不，那个跑差把头去哦，把戴好的那摘，咦、呃，姑娘在忙，去？那看来你。 ยมน้าใจอ่ะมอ๋อแม่ยู่ผู้ด๋เวดีเยวละบ้าอูยอย่างผูมยแต่นอนน่ลุอเมตอยู่ไู้อบกเลยไวผู้ชอบเออะู่วางเกพมไู้ชอบผูเลยนิดุปิดอย่าบาป่ข้าวบ่ได้พ่ใจจหนอ 你這媽我呢呢你個個第二呀說給背的卡了你了你這媽我呢的樣的呀你在讀視頻你才才開的你不了會哦你媽哦呢個跑差的哦你把卡哦給不著了誰誰開了誰了哎喲你媽你把卡了你知道哦我都了個卡咯子了媽你沒在你我都了了你沒了我幫著你 lấy phần à là bà già ô nó chết chết đi cha ờ ừ, mà gì mà cha đâu với có con đi gì ở trong nữa lên lò phanh ngắt thang đấy nhưng mà cha đâu với đó, không mà cha nó với được mày cái này ờ cha nào với phun lên hả là để đi xuống mà mở à rồi dưới mà ra là chi đấy cha ô đẹp gì mà nó cha mà thay lá nó đó mà cua vậy, quên nó mà gái lấy đấy Quên đó? Quên đó? Quên đó? Wên! lên Mẹ lấy. lại ballet, cuối năm gái, Mình gói áo bọn để mình thích mình nôm mày ballet. Ngói. Mày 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 nôm mày nôm nó mày cái mày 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 mình เราหลรออติดต่อตันนากขาลอออันนอกนาันนารอนอผู้น้องเวียอะอยุเดือนม่เดนายนมาถวลยเวนออยามาทประดีลยวูตีเอวดาค่ะตีน้องเวน้องเฮียนะตีเอดาค่ะอย่ดูตาเป่ตีอันนงอันนงอยู่ไม่ผูกก็ตดาไม่นึ่งหมอได้อันน้องเวน้องเฮียลอเวนอเฮียลูเอยาอายุมากติตอนตนนาเลยเดมิที่ายนเอาเปนนน้องหัวอันนอเวนออยมูรองผาลองเลยเข้าวเสียนาะเลี้ยงข้าวมเอ๋กผึ่แค่โออยาบู नोन ले फोन आ ने फोन यो ये चान ओ बा ले नो ये मा लु नोन चान नो नो मा का लउ दे ना बा छके नेके नेहा जाओ चाई दुंग वे पे दिया नो ने दु रियल ओ में चाई छ की दा मा चवा दा येलो आ ना फू नो त के यूके ओके ना दी मैं लबा वा सो ना के आ न मा लों दी मोया सा लो सी phú đư nó tay kia đi không thằng dục gió gì nó cháy lì lùm là cái thằng dục gió này phụ gì áo má là gà đi mãi ba bà sao để một thâu lực lâu để phú kì tiêu là gà lấy gom không mà gom ống không mà ống mà ê nó cho ê nó nói gì ờ nó để bố cái thấy để ba ai à khăn này. nì hoa nà hả ba lì về lo nó hả lì cái thằng mà chê khí ra lo anh nó nì hoa phú nì mà nó ยอะยอะเวนให้มอบกฉันหน้าว่าโนน้อเนหมอรบกฉันหน้าวาโน้เนออผู้คนใเกลกันว่าใข่มอบบกระฉันนอยู่ในกลนเพื่อไอ่ะสารเราช่วยของนอนลงน้องทออยู่ลอเลีละข้านอลงน้องทอเกะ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 ทาง่กะงะาน่ดออะไรเดอะไอ Ha <laughs>